ค่ะก็เอ่อเป็นร้านอีบอมที่ใหญ่มากๆอันหนึงเลยนะคะ เปิดที่อีเออบางนา
อืม ที่เมกะบางนาใช่ใช่
เมกะบางนาใช่ค่ะก็มี
สาขาสองหรือว่าหรือว่าอาจจะมีสาขาเยอะกว่านี้แต่ว่า
ค่ะ
จำได้ว่าครั้งแรกครั้งแรกยูเคยไปที่สยาม
สยามใช่ค่ะก็ร้านนี้เป็นร้านที่ใหญ่ร้านที่ใหญ่เลยใช่ค่ะ
แล้วก็มาครั้งนี้ ใช่ใหญ่ใหญ่ มาก
แล้วก็เมนูก็เยอะมากๆเลยค่ะมีแบบว่า
ๆมีสไลเดอร์ด้วย
มีค่ะ มีที่ให้เช็คอินเยอะรูปถ่ายสวยแน่นอนค่ะ แล้วก็มีเมนูใหม่เยอะมากเลยค่ะ
ใช่
มี hot pot ต้มยำซึ่งแซ่บมากเผ็ดมาก
ใช่ ครับ อืม
ใครที่ชอบที่นี่นะคะ ก็อยากให้แวะกันมาเยอะ
อยากให้ทุกคนลองมาแบบเอ่อเวลาว่างมาเดินที่เมกะบางนาหรืออะไรเงี้ยมาช้อปปิ้งซื้อของอาจจะแวะมาที่อีบอมแล้วมากินแบบว่าเมนูเขาอร่อยจริงๆก็จะเป็นแซนด์วิชเป็นพวกเอ่อเฟรนช์ฟรายที่
ๆค่ะ
มีแบบว่า seasoning ที่แบบเป็นสูตรที่เขาคิดเอง
French fry ค่ะ พาสต้า
อ่าใช่
แล้วก็เมนูใหม่ล่าสุดเลยค่ะ
อ่าก็จะมีเป็นเป็นหม้อไฟ
หม้อไฟใช่นั่นแหละ that's the word
อ่า เมนูหม้อไฟเนี้ยโอ้โหอันนี้อร่อยมาก
ค่ะ อร่อยมาก
อร่อยมากจริง
สถานที่ก็ครอบคลุมมีที่นั่งให้ด้วยเหมาะสำหรับครอบครัว
ใช
ใช่ค่ะ ก็ป่กติเราจะคุ้นเคยกับอีบอมที่เป็นแบบ stand ใช่ไหมคะ ครั้งนี้ก็มีที่นั่งให้มานั่งทานกับครอบครัวมาเดินช้อปปิ้งแวะมาทานอาหารอร่อยแน่นอน
ทุกเพศทุกวัยสามารถเดินทางมาได้
ค่ะ
ฝากอีบอมอีกรอบค่ะ
ค่ะก็อีบอมนะคะที่เมกะบางนานะคะ ตอนนี้เปิดเป็นสาขาที่ใหญ่เลยนะคะ มีที่ให้ถ่ายรูปเช็คอิน มีเมนูที่อร่อยตามที่เคยกินกันมาแน่นอนเลยค่ะมา
อืม ครับผมเพราะฉะนั้นใครแวะเวียนมาแถวนี้ก็แวะมาที่ร้านอีบอมได้นะครับผมจริงๆมาได้คุณพ่อคุณแม่พาหลานๆมาก็ได้
มากันเยอะ ค่ะ
มาลูกๆมาก็ได้นะครับผมก็มีสไลเดอร์มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายครับผมลองมากันดูอร่อยแน่นอนครับ
ล่าสุดสุขสันต์วันเกิ
อย่างวันนี้เป็นวันพิเศษเราด้วย
ด
นะ อ่าแล้วเรื่องงานจบก็มาเรื่องนี้เลย
<laughs>
เออ
ครับวันนี้วันเกิด
ครบรอบเท่าไหร่คะณเดชน์
ยี่สิบสองครับ
ว้าว
ยี่สิบเก้าปีแล้วพี่
อ่า
ใช่
เป็นไงครับปีนี้วันเกิดได้ทำงานคู่กันฮะ
ก็ดีใจครับจริงๆก็ไปทำบุญกันมาตั้งแต่เช้าแล้ว แล้วก็มามางานนี้ต่อก็ก็ดีครับดีดีอบอุ่นดีครับ
ญาญ่าวันนี้มีอวยพรให้พี่เขาไหมคะวันนี้
เอาจริงๆยังยังเลยค่ะ ยังไม่ได้อวยพรจริง ๆ จังๆค่ะ ก็ Happy birthday
Thank you
ค่ะ
ไม่จริงเราไม่ต้องเราไม่ต้องการอะไรอยู่แล้วเออมันมันโอเคอยู่แล้วแค่นี้โอเคแล้ว
จริงเขา เออแต่ว่าจริงๆปีนี้เป็นปีแรกที่ทำงานด้วยกันวัน
ใช่ใช่ใช่
ในวันเกิดพี่แบร์ค่ะ
อืม
ก็ดีค่ะ อีกอีกแนวหนึ่งดีค่ะ
จริงๆปีนี้เราอยากให้พี่เขาแบบเป็นห่วงเรื่องอะไรมากกว่ากัน
อืมทำงานหนักค่ะ ก็เหมือนเหมือนทุกๆปีนั่นแหละค่ะ ที่แบบว่าไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน แต่ว่าเขาดูแลตัวเองดีอยู่แล้วค่ะ ก็ก็ไม่ค่อยห่วงมาก
ปีนี้จะมีของขวัญพิเศษให้พี่ณเดชน์
อืม <laughs> ไม่มีอะไรพิเศษค่ะ
ต้องมีเซอร์ไพรส์ไหมฮะ
อืมเซอร์ไพรส์ก็ก็ไม่มีค่ะ
อืม
เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันที่พี่แบร์ทำงานหลายงานพอสมควรค่ะ ก็เลยอืมไม่มีนะ
ไม่มีไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs>
อย่างอย่างทริปเขาใหญ่ที่ผ่านมานั้นรวมวันเกิดไปด้วยไหมคะ
ไม่
อืม
ให้เขาใหญ่เหรอใช่เหรอ
เอ่อ
เขาใหญ่ค่ะ
ยังไง
จริงๆก็ คือพอดีมีเวลาว่างพอดีก็เลยแบบเอ้ยจะไปที่ไหนดีนะสักที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ่ะเอาใกล้ๆละกันเขาใหญ่นี่แหละอะไรเงี้ยครับแล้วก็ช่วงช่วงเวลาที่อากาศมันค่อนข้างดีด้วย ก็เลยตัดสินใจไปกัน
ค่ะ ก็ plan เป็นของขวัญ graduate เอ่อรับปริญญาค่ะ
ครบรับปริญญา
เป็นทริปรวบยอดไปเลย
ให้พี่แบร์ค่ะ อ่ะรวบยอดแล้วกันนะ
ใช่ใช่ใช่รวบยอด
ไม่แล้วอย่างคืนนี้จะมีปาร์ตี้วันเกิดอย่างนี้ไหมคะมี
<laughs> ค่ะ
ไม่ม
ดินเนอร์อย่างนี้ไหมคะ
ีไม่มีก็คงไปกินข้าวกันอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้แบบจัดเป็นปาร์ตี้อะไรเพราะผมเสร็จนี้ผมไปทำงานต่อแล้วผมไปนครนายกต่อคืนนี้
อืม
ก็ก็ก็ประมาณนี้แต่ว่าก็ก็ให้ก็อยู่ก็อยู่กับเขาแหละเออเดี๋ยวแบบไปพาเขาไปกินข้าวไปอะไรเงี้ยครับ
อ่า
หนูรู้พร้อมพี่ๆเลยค่ะ
ทริปเขาใหญ่เป็นยังไงบ้างครับพักผ่อน
ค่ะ ก็ก็อย่างที่พี่แบร์บอกค่ะว่างว่างตรงกันพอดีค่ะ ก็เลย ไปไหนไกลกว่านั้นไม่ได้อยู่แล้ว ก็เลยเลยเอาเขาใหญ่แล้วกัน
อืมอย่างเทปนั้นคนชมแบบว่า costume เราแบบน่ารักอะไรอย่างงี้สักคู่
จัด
อ๋อ
เรา yaya เออไงบ้าง
เป็นคนจัดไหมคะ yaya เป็นคนจัดไหม
ก็ก็จิ้มจิ้มให้อะค่ะเออจิ้มจิ้มให้ค่ะ
เออเป็นแผนกแบบดีไซเนอร์ส่วนตัวอีกแล้ว
ก็เอาให้เอาให้เข้ากับชุดหนูที่สุดค่ะเออ
เราก็เรา เราเลือกชุดที่เราชอบประมาณนึงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มามาเลือกให้อีกทีหนึ่งว่าไหน match อันไหน
อืม อันนั้นมีคนชมน้องย่าเยอะมากว่าแบบว่าเป็นทริปที่เราแบบถ่ายรูปแล้วดูแบบสวยแพงมากเลย
แต่ที่อื่นไม่สวยเหรอ
เออสวยทุกรูปใช่ไหม
อ่าตากล้องดีค่ะตากล้องดีค่ะตากล้องแล้วก็ช่วงเวลาเอาจริงๆนะคะท้ายปีที่บ้านเราอะค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ถ่ายรูปสวยที่สุดค่ะ แสงดี
อืม
ก็เลยก็เลยแบบว่ามันก็มีความลงตัวแบบว่า golden hour เยอะอะไร
มีความ
พี่เดชวันนั้นเป็นยังไงคะท่ามกลางน้องย่าท่ามกลางธรรมชาติสวยกว่าวันอื่นๆไหม
ก็ความรู้สึกมันก็เหมือนแบบมันมันก็เหมือนแบบเราก็ไปไปเที่ยวกันสองคนอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้หมายว่า มันมันแทบจะไม่ได้มามันต้อง worry เลยว่าสายตาคนอื่นที่มองมาจะเป็นไรเพราะเราเราก็ใช้เวลาช่วงที่มีค่าที่สุดกับด้วยด้วยกันกับเขาอะไรเงี้ยก็ก็มีความสุขจริงๆนะครับผมแล้วก็มันก็ทำให้นึกถึงตอนที่แบบเออเคยไปปิกนิกที่แบบต่างประเทศอะไรเงี้ยที่เราเคยไปทำด้วยกันอะไรเงี้ยซึ่งมันก็มันก็ทำให้ความรู้สึกแบบนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
แล้วในสายตาเราอ่ะคืออยากรู้ว่าในสายตาเราเป็นยังไง
ไม่ใช่หมายถึงว่า
ขยี้มาดูขยี้ อยากรู้ว่าในสายตาเราแบบน้องสวยแค่ไหนอย่างนี้
happy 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 ฮะสวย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 
ไม่แต่คือช่วงนี้ทำไมเราดูคิดถึงเขาบ่อยกันจังอะ
ฮะไม่ถ้าไม่เจอเลยนะ
เออ
ใช่ไม่แทบไม่ได้เจอ
จริงเหรอ
เออจริง
เลยค่ะคือเจอเจอก็คือเขาใหญ่เลยค่ะอือหือ
เขาใหญ่นี่คือ
อืม
plan ไว้ก่อนแล้วหรือว่าที่เราประกาศคิดถึงทางไอจีก็เลยแบบไปเขาใหญ่
ก็อาอาอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะ
ก็เลยต้องไปเขาใหญ่
เออ
หรอ
จำไม่ได้อ่ะ
เอาเอาเอาความจริงอะ
ฮะ
มันเกิดขึ้นหลังจากที่เราบ่นคิดถึงหรอทริปนี้หรือยังไง
จำไม่ได้
เออ ก่อนก่อน เนี่ย
อ่า
plan ไว้ก่อน นั่นแหละมีความสุข
อาถามถึง
ใครมีโอกาสเที่ยวก็เที่ยวกันได้อะไรเงี้ยใครที่แบบต้องทำงานทำหน้าที่ก็ทำต่อไป
ค่ะจริงๆคนไปเที่ยวกันเยอะมากเลยนะคะอือฮึ
ปีใหม่ทำงานคู่เลยไหมคะ
ปีใหม่ปีใหม่หนูไม่ทำงานค่ะ
อ่าพักผ่อน
ผมผมก็ไม่ได้ทำปีใหม่
พักผ่อนค่ะ
มีแผนไปเที่ยวไหนหรือยังคะ
อยู่กรุงเทพก่อนนะครับ
แสดงว่าปีนี้ก็ได้เขาน์ดาวน์ด้วยกัน
ยังยัง
ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปถึงวันนั้นค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าเราอยู่
ยังไม่รู้เลยยังไม่ได้ plan เลย
อยู่เมืองไทยช่วงท้ายปีนี้อะค่ะก็ต่างคนต่างทำงานกันแบบว่าเยอะพอสมควรค่ะสำหรับท้ายปีนี้ก็เลยยังไม่ได้ plan อะไรจริงจัง
ใช่ใช่
อะไรนะ
ยังไม่ได้ plan อะไรค่ะสำหรับปีใหม่
อ๋อ ไม่แต่คือหลังๆก็สวีทกันมากเลยฮะ ทำไมสวีทกันจัง
ก็ปกติฮะ
จริงเหรอ แบบพี่ย่าคือเขินตลอดอะไรอย่างงี้ไงเวลาพี่
ฮะ ก็ปกติ เขินด้วย
ก็คือก็เออ ก็ปกติ <laughs> จริงๆก็ปกติใช่เป็นเป็นคนเป็นคนแบบว่า หวานพอสมควรอยู่แล้วค่ะแค่แค่เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่ได้เปิด ไอ จี ทุกคนยังไม่ค่อยรู้แค่นั้นเองค่ะ
อาถามถึงอนาคตนิดนึงเพราะว่าล่าสุดพี่ณเดชน์ก็เรียนจบแล้ว มองแผนอนาคตแบบเริ่มได้
ตอบไปแล้วหลายรอบคำถามเรื่องพวกนี้จริงๆก็จบก็คือการเรียนจะจบไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าในส่วนของงานก็ทำอยู่ อ่าเรื่องแต่งงานก็ตอบไปแล้ว จี้ตลอดเลย
ตอนนั้นที่เขาตอบยาย่าไม่ได้ยืนอยู่
ฮะ
ตอนที่ตอบคราวที่แล้วยาย่าไม่ได้ยืนอยู่
อ๋อ
โอ้ยเหงื่อแตก
จะให้พูดยังไง เรื่องนี้เรื่องนี้คุยคุยกับเขาอยู่แล้วหลังกล้องหรืออะไรเงี้ยผมคุยกับเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออ ประมาณนั้น
คุยกันอยู่ตลอดอยู่แล้ว
กระแสภาพยนตร์ก็เรื่อยๆครับ มีทางทีมงานที่คอยคอยอัปเดตตลอดว่า ช่วงวันวันไหนของอาทิตย์หรือเวลาไหนที่คนดูเยอะคนดูน้อย หรือว่าอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งก็มีเหตุมีผลนะครับแต่ว่าโดยโดยส่วนส่วนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทางทีมงานก็รู้สึกพอใจแล้วนะครับผมในในส่วนของรายได้นะฮะซึ่งซึ่งอันนี้จริงๆก็คงเป็นเรื่องของอยากให้คนดู ที่ได้ดูแล้ว บอกต่อหรือว่าคนที่ยังไม่ได้ดูตัดสินใจยังไม่ได้ก็แนะนำว่าไปดูเพราะว่า กระแสจากการบอกต่อของเรื่องนี้ค่อนข้างสูง กว่ากว่าคือคนคนที่ไปดูซ้ำหลายรอบอ่ะมีมีเยอะมากคืออันนี้ไม่ได้พูดถึงแฟนคลับนะครับแบบคือคนคนปกติที่ไปดูซ้ำหลายรอบเนี่ยมีเยอะแล้วก็แล้วก็กระแสบอกต่อเนี่ยมีมีผลสำคัญมากอ่าก็ก็ฉะนั้นก็ดู teaser แล้วอาจจะยังไม่ไม่ถูกใจเท่าไหร่ก็เพราะฉะนั้นก็ไปดูหนังจะรับรองว่าถูกใจแน่นอนครับผม
อย่างตัวณเดชน์เองแบบว่าแอบเหมือนเสียดายไหมแบบว่านานๆเล่นทีอาจจะแบบว่าอยากได้ยอดที่มันแบบว่าเร็วกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ผมรู้สึกว่าผมทำทำหน้าที่ของนักแสดงในเรื่องนี้ได้แบบเต็มที่ที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นก็ตัวส่วนตัวผมผมจบงานตรงนั้นไปแล้วที่เหลือก็คงอยากให้คนดูแบบขำกับสนุก อะไรอย่างเงี้ย แล้วส่วนมากที่ได้ยินก็คงแบบว่าบอกว่าผมหล่ออะไรอย่างเงี้ย ผมก็แบบทำตัวไม่ถูกเลยทีนี้
หรอยังไม่ชินหรอ
เออ
มีคนชมว่าเรา
แล้วแล้วเรื่องต่อไปถ้าไม่หล่อทำไง
เออ ไม่น่าจะมี ไม่น่าจะยาก
นี่คนเกลียดผมทั้งประเทศแล้ว
อะไรนะคะ
หล่อจริงไหมคะในหนัง
หล่อจริงไหมคะในเรื่องนะย่า confirm หน่อย
หล่อหล่อค่ะหล่อจริงๆค่ะก็ก็เป็นอีกอีกอีกแนวอ่ะที่ที่คนไม่ค่อยเห็นนะคะที่แบบมีความ
หล่อ bad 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 boy
แย่มีความ bad ที่เราไม่ไม่ค่อยได้เห็นก็เลยยิ่งดูแบบ ขรึมเข้าไปใหญ่คนก็เลยแบบว่าดูแบบ หล่อ
พี่ย่าพี่ย่าชอบแบบไหนมากกว่ากันนะ
แบบในหนังกับแบบนี้ แบบในหนังกับแบบนี้แบบนี้
ฮะ
ก็ต้องแบบนี้สิคะ
ก็แบบนี้
<laughs> แบบนี้แบบนี้
ไม่หลอกไม่หลอกลวง
หล่อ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 ชีวิตจริงก็หล่อหล่อหล่อ